เซลนางมิซูบนสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านค่ะ เช่นเคยนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเซลนางมิซูบนออโตโมบิลค่ะ วันนี้นะคะนางจะพาคุณลูกค้านะคะ เข้ามาเยี่ยมชมในส่วนของรุ่นรถ เจ็ด ที่นั่งนะคะ รุ่น Xpander Cross ของเรานั่นเองนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่ขายดีในส่วนของรุ่น Mitsubishi เจ็ด ที่นั่งของเรานะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวนางจะพาไปชมในส่วนของรอบๆตัวรถนะคะ พร้อมแจ้งแคมเปญพิเศษนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นต้อนรับปีมังกรนี้นะคะ ตามไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะ มาชมในส่วนของด้านหน้านะคะ กระจังด้านหน้าเป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้า ไฟด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี ให้ค่ะ มีระบบไฟเปิดปิดเป็นอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟหรี่เป็นแบบ แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ จะเป็นชุดตกแต่งกันชนด้านหน้านะคะ ที่เป็นของ Cross Design ค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะมีในส่วนของซุ้มล้อให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า ล้อเฉพาะรุ่นของ Xpander Cross ของเรานะคะ จะเป็นสี Two Tone ค่ะ คุณลูกค้า เป็นขนาดล้ออัลลอย สิบเจ็ด นิ้วนะคะ รหัสยางอยู่ที่ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ มาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างปรับแล้วก็พับไฟฟ้าให้นะคะ พร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้ค่ะ มือเปิดเป็นโครเมียมให้นะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของด้านบนกันต่อเลยนะคะราวหลังคานะคะ จากสีเงินนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสีดำให้นะคะ ต่อด้วยนะคะ ด้านล่างค่ะคุณลูกค้า ต่อด้วยด้านล่างนะคะ จะเป็นแผงตกแต่งด้านล่างนะคะ เป็นแผงตกแต่งกันชนให้นะคะ ในส่วนของ Cross Design ให้ค่ะ มาชมในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยนะคะ สปอยเลอร์หลังนะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามเป็นแบบ แอล อี ดี ให้ค่ะ สัญญาณวิทยุนะคะ คุณลูกค้าจะเป็นแบบครีบฉลามให้นะคะ แล้วก็มีระบบไล่ฝ้าให้ด้วยนะคะ ก็จะมีในส่วนของสัญลักษณ์นะคะ Xpander Cross นะคะ เป็นตัวอักษรอยู่ด้านหลังตัวท้ายรถอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อด้วยนะคะ มีตัวแผ่นสะท้อนให้ด้วยค่ะ แล้วก็ตัวแผงตกแต่งด้านหลังที่เป็นของ Cross Design ให้ค่ะ ภายในนะคะต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ในส่วนของ Cross นะคะ ภายในจะตกแต่งด้วยโทนดำน้ำเงินนะคะ แล้วก็ออกแบบมาสวยงามค่ะ ดูหรูหรานะคะ พวงมาลัยก็เป็นมัลติฟังก์ชันให้ค่ะคุณลูกค้า ด้านซ้ายมือจะเป็นสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงให้นะคะ ด้านขวามือนะคะ จะเป็นในส่วนของ Cruise Control ให้นะคะ เป็นระบบบล็อกความเร็วนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของความเพลิดเพลินของเรานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนค่ะ รองรับการเชื่อมต่อผ่าน Apple CarPlay Android Auto Support MirrorLink นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เช่นกันค่ะ แอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาค่ะ คุณลูกค้า ก็สามารถปรับได้นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารตอนหน้านะคะ ก็เลือกได้เลยนะคะ แยกกันไปเลยค่ะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัว ช่องจ่ายกระแสไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์ให้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของช่องต่อ ยู เอส บี สอง ช่องให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะเกียร์หุ้มหนังสังเคราะห์ให้นะคะ สัญลักษณ์ตัว P เป็นเบรกมือไฟฟ้าให้นะคะ มีระบบออโต้โฮให้ด้วยนะคะ ก็ช่วยในส่วนของการลดความเมื่อยล้าในการขับขี่นะคะ ในส่วนของในเมืองของเรานะคะ ส่วนเบาะนะคะ คุณลูกค้าเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะคะ แล้วก็ตัดด้วยด้ายนะคะ ดิ้นด้วยด้ายสีขาวให้นะคะ เบาะจะเป็นแบบโทนสีดำน้ำเงินให้นะคะ คุณลูกค้า ก็ช่วยลดในส่วนของความคลายร้อนได้ยอดเยี่ยมนะคะ ในส่วนของรุ่น Xpander Cross ของเรา มาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ภายในกว้างค่ะ ปรับเบาะได้หลากหลายรูปแบบการใช้งานเลยนะคะ คุณลูกค้า ด้านบนนะคะ คุณลูกค้า เป็นแอร์นะคะ แยกให้นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะคะ แล้วก็สามารถปรับแอร์ได้นะคะ แอร์เย็นฉ่ำทั่วถึงแน่นอนเลยนะคะ ด้านล่างนะคะจะเป็นช่องจ่ายกระแสไฟให้นะคะ สาย ยู เอส บี ให้ Type A แล้วก็ Type C ให้ค่ะ คุณลูกค้าก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ในการเดินทางแล้วก็การใช้งานให้ค่ะ เบาะนะคะ ผู้โดยสารตอนหลังเราก็สามารถปรับได้นะคะ ถ้าเป็นเบาะแถวที่สามคุณลูกค้าสามารถปรับได้นะคะ เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ค่ะ แถวที่สองนะคะ ปรับได้เป็น หกสิบ สี่สิบ นะคะ ก็สามารถตอบโจทย์ในการใช้งานนะคะ ชีวิตประจำวันทุกไลฟ์สไตล์ทุกการใช้งาน รับรองไม่ผิดหวังเลยนะคะ ในส่วนของรุ่น Xpander Cross ของเรานะคะ เดี๋ยวนางจะพาไปชมในส่วนของรอบๆตัวรถอีกทีนึงนะคะ
ค่ะก็มาชมในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะ มาพร้อมกับความประหยัดน้ำมันนะคะ ด้วยเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบ ไมเวท ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์ว หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้า แรงม้านะคะ แล้วก็มีระบบวาล์วแปรผันด้าน ไอ ดี ไมเวท ให้ด้วยนะคะ ส่วนระบบเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ Eco Dynamic ซี วี ที ค่ะ ตอบสนองการทำงานของเครื่องยนต์นะคะ อย่างรวดเร็ว แล้วก็นุ่มนวล แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะคุณลูกค้ามั่นใจเลยนะคะ ทุกสภาพถนนการใช้งานนะคะ เพราะว่าช่วงล่างแล้วก็ระบบการสั่นสะเทือนได้รับการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงใหม่นะคะ ให้มีความนุ่มนวลแล้วก็นั่งสบายและยึดเกาะถนนได้เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่นางพาเยี่ยมชมรอบๆตัวรถของรุ่น Xpander Cross ปี สองพันยี่สิบสาม ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับลูกค้ามิตซูอุบลออโตโมบิลของเราค่ะ ราคารถนะคะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนะคะ มีโปรโมชั่นรวมข้อเสนอมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ หรือจะสนใจในส่วนของดอกเบี้ยพิเศษนะคะ นางก็มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดที่ สี่สิบแปด งวดนะคะ ออกรถง่ายได้ทุกอาชีพค่ะ มีบริการเซ็นสัญญาถึงที่แล้วก็ส่งรถให้ถึงบ้านด้วยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถ inbox ทักทายเซลล์นางได้นะคะ ส่วนวันนี้นะคะ นางต้องขอจบพาเยี่ยมชมรถใหม่รถสวยไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย